นะครับ ก็อาจจะถามตรงนี้เลยก็ได้นะ เพราะว่าจะได้เป็นข้อมูลไว้ก่อนนะครับนะส่วนไปสนามนั่นก็จะไปคุยกับนักกีฬา
กรรมการโอลิมปิก แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์และคณะในการตรวจเยี่ยมการเก็บตัวฝึกซ้อมนักกีฬาวอลเลย์บอลชายหาดทีมหญิงของเราที่จะเข้าทางด้านผู้บริหารของสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย
ในที่นี้
ให้ให้ให้ห่วงที่ดำเนินรายการ
ค่ะค่ะในที่นี้ก็จะมีหลายๆ
หลังจากเสร็จในกิจกรรมดังต่อไปนี้แล้วเดี๋ยวทางฝ่ายมหาวิทยาลัยจะขอมอบของที่ระลึก
การบดีทั้งสองท่านนะครับ ได้มาต้อนรับผม ในฐานะ เป็นหัวหน้า หัวหน้าคณะดีกว่ามาตรวจเยี่ยมนะ
ค่ะ
ทีนึงแล้วนะ
ค่ะ
แล้วก็เก็บตัวเช่นเดียวกันซึ่งถ้าแล้วปีแล้วก็จะไปที่ไปนั้นมีความพร้อมตรงนี้นะฮะเรื่องสถานที่เรื่องอะไรนะครับในส่วนของของขององค์กรนะครับ
ของทีมชาติไทยวอลเลย์บอลชายหาดทีมชาติไทย นะครับเป็นหลัง ผมจำไม่ได้น่าจะมีห้องก็ต้อง ถือโอกาสขอบคุณทางมหาลัย นะครับ ส่วน ประเด็น
ขออนุญาตตรงนี้ด้วยนะครับ ครับสามสองหนึ่งครับ
แล้วเงื่อนไขมันเยอะอย่างเงื่อนไขเยอะพยายาม ทำทุกวิถีทางให้อยู่กับปัจจุบันในเมื่อเราในปัจจุบัน เพราะว่าพอเราผิดพลาดแล้วตอนนี้เงื่อนไขมันจะมาครับคนนั้นมาคนนี้ทำให้เรา ไม่อิสระจากการฝึกซ้อมไม่อิสระจากการ
ไม่ยก Yes ขวา ล่าง ขวา เอ้า Yes ซ้าย
โฟกัสโฟกัสที่ปัจจุ
สองมือ ได้ที่แม่มา หลัง ขวา
เปลี่ยนเปลี่ยนฝั่ง เปลี่ยนฝั่งยัง โอเค
พี่แม่มา
เฮ้ยโฟกัสขั้นตอนหน่อย โฟกัสหน่อยโฟกัสท่าทางปัจจุบันหน่อย
มามามาตามเลย เอ้ย มากลาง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 ขวา ได้ค่ะพี่ โอเค พี่แม่ ได้บ้า แตะกลางพี่ตามเอ้ยมาพี่ ซ้ายมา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 
บอลกลางบอลกลางเข้าถึงกลางนะไอ้ยถ้าบอลดีหน้า
ไปต่อไปต่อ เย้ ซ้าย กลาง ซ้าย โคตรสูงเลย ขอโทษ ได้พี่หลังหลังหลังมา ไปมาแล้วให้ยอดมะพร้าว ช้าช้า เย้
เส้นที่เส้น ขาย่อใช้เข่าช่วยต้องใช้เข่าช่วย
ค่ะ มามามา ลงลง
โดดหน้าบอลดิโดดหน้าบอลอย่าไปโดด
เสา
บอลหน้าบอล
อันนี้ชุดอันนี้ชุดเดิมจากปีที่แล้วป่ะเนี่ย
ที่กันนั่นหลอก
เป็นไงบ้างฮะ เออผมถาม ranking หน่อย
อันนี้อันนี้ ranking ตอนนี้ปัจจุบันนี้สิบห้าของโลกครับ
เหรอฮะ
อยู่อันดับสิบห้าของโลกคู่นี้คู่นี้ครับ
คู่ไหนคู่ คู่นี้นะสิบห้า
สวัสดีค่ะเบสค่ะวรพิรัชยากรก้องภพสรุตตาวดีค่ะ
สวัสดีครับ
อายุ ยี่สิบสี่ ปี
เออไล่กันเลยเออ
สวัสดีค่ะ ไบรท์ค่ะ ธาราวดีนาราพรพัฒน์ค่ะ อายุ ยี่สิบแปด ปี
ปีนึงครับ
อ๋อ ไม่ผมพูดไว้ก่อนครับ นี่ต้องไปส่งแข่งต่างประเทศอยู่นะ
ทีมยุโรปทั้งหมดครับ มีเช็ค แล้วก็มี มีเช็ค
สมัยนี้เขาบอกว่าอายุ สี่สิบ สี่สิบเนี่ยถือว่าจะเยอะนะแต่สามสิบกว่า
หนึ่งครับ
สำหรับการตรวจเยี่ยมในวันนี้ของ กีฬาวอลเลย์บอลหญิงชายหาดนะครับ ซึ่งมาเก็บตัวอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ณที่แห่งนี้นะครับ จริงๆแล้วผมปีแล้วผมมาตรวจเยี่ยมนะครับ ก็เห็นการพัฒนาของนักกีฬานะครับก็คือพัฒนาขึ้นจากปีที่แล้วปีนี้ก็พัฒนาขึ้นต่อเนื่องมานะครับ และสิ่งสำคัญก็คือนักกีฬาทุกคนนะครับ อยู่ในระเบียบวินัยนะครับมีรอยยิ้มที่น่ารักก็ถือว่าแสดงว่ามามีจิตใจที่ดีเวลาแข่งนั้นก็คือเหมือนจิตวิทยานะครับก็คือเราสามารถที่จะสู้คู่แข่งได้แม้กระทั่งในโอกาสที่เราเสียเปรียบเราก็มีโอกาสที่ชนะกลับมาได้ตรงนี้นะครับ และสิ่งสำคัญขณะนี้ก็คือเราก็ฝากไว้ว่าการใช้วิทยาศาสตร์การกีฬานั้นเป็นจุดสำคัญนะครับซึ่งทางโอลิมปิกนะแห่งประเทศไทยนะครับท่านให้ความสำคัญตรงนี้ นะว่าทุกคนจะต้องผ่านจุดนี้ไปให้ได้นะครับตามที่กำหนดไว้ประเด็นที่สองคือเรื่องโดปปิ้งนั้นเนื่องจากว่าขณะนี้วาด้าเนี่ยเข้มงวดในเรื่องของของโดปปิ้งมากและเพราะนั้นสารต้องห้ามนี้ก็ฝากทางสมาคมว่าช่วยดูหน่อยแล้วกันว่าการที่จะใช้ยาหรือตัวไหนก็แล้วแต่เนี่ยปรึกษาหมอปรึกษาแพทย์ซะว่าจะใช้ยาตรงไหนที่ดูแล้วไม่เกิดปัญหาตัวนี้ตามมาเพราะว่าการตรวจโดปปิ้งนั้นมันหลังจาก แข่งจบแล้วนะครับ มันถึงจะรู้ว่ากีฬาเพศไหนนักกีฬาเพศไหนติด มีสารต้องห้ามตรงนี้นะครับก็สรุปตรงนี้ก็คือในของวอลเลย์บอลหญิงชายหาดนั้นของเรานั้นมีความพร้อมก็คือพูดง่ายเป็นหนึ่งใน อาเซียนอยู่แล้วนะครับ ในการที่จะต้องแข่งขันในซีเกมต่อไปนะส่วนอนาคตต่อไปก็คือแข่งเอเชียนเกมนั้น ก็จะเป็น step ต่อไปจนกระทั่งถึงโอลิมปิกนะซึ่งอันนี้ก็ต้องมี qualify กันต่อไปนะครับตรงนี้ผมหวังว่านักกีฬาทุกคนนั้นก็คงจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตัวเองรวมนักสมาคมด้วยก็จะปั้นตรงนี้ให้ให้สำเร็จโดยเฉพาะวอลเลย์บอลชายหาดหญิงครับ
สวัสดีค่ะ ในนามของมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์นะคะสำหรับนักศึกษาชุดนี้นะคะ เป็นนักศึกษาที่มหาวิทยาลัยมีความภาคภูมิใจมากนะคะ เขาประสบความสำเร็จเป็นระยะระยะให้เราเห็นเป็นรูปธรรมนะคะ เป็นความภาคภูมิใจของทั้งอาจารย์ ทั้งเพื่อนๆนักศึกษา และก็เป็นของ ประชาชนชาวไทยก็ได้นะคะสำหรับความภาคภูมิใจแล้วก็ความสำเร็จของพวกเขาเนี่ยได้มาด้วยความยากลำบากนะคะ เขา ฝึกซ้อมอย่างเต็มที่มากๆนะคะ มีวินัยในการดำรงชีวิตตั้งแต่ตื่นออกกำลังกาย แม้แต่กระทั่งรับประทานอาหารนะคะ ในเมื่อเขามีความตั้งใจขนาดนั้นผลที่ได้มาย่อมดีนะคะ ตอนนี้ เขาเป็นที่หวังของพวกเราว่าจะไปสู่โอลิมปิกให้ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมพันจ่าอากาศเอกเพชรราชผู้ซ้อนนะครับ เป็นหัวหน้าผู้สอนวอลเลย์บอลชายหาดหญิง ทีมชาติไทยในปัจจุบันนะครับสำหรับซีเกมปีนี้นะครับก็ในพวกเราทั้งนักกีฬาแล้วก็สตาฟโค้ช ทีมงานทุกคนนะครับ ตั้งเป้าหมายไว้ว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับเหรียญทองในครั้งนี้ครับไม่ว่าจะเจอทีมอะไรก็ตามนะครับ พวกเรา จะทำกันอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกขั้นตอนครับผมทั้งทั้งการเล่น แล้วก็ในเรื่องของรูปแบบในการพัฒนาที่จะไปต่อครับแล้วก็สำหรับทัวร์นาเมนต์ซีเกมนี้พวกเรา ไม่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 มีคำว่าประมาทนะครับแต่เราจะเล่นกันอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเต็มที่ครับ
การบาดเจ็บมีไหมครับนักกีฬา
ตอนนี้เรื่องของการบาดเจ็บของนักกีฬาก็มีนิดหน่อยนะครับไม่ได้มากไม่ได้มีความกังวลอะไรกับกับการบาดเจ็บเพราะว่าซึ่งการบาดเจ็บนี้เกิดจากการที่เราฝึกซ้อม ตอนนี้ในขั้นตอนการรักษานะครับก็อาจจะมีของการซ้นหรือว่า บาดเจ็บนิดหน่อยไม่ได้ถึงถึงกับมีปัญหากับการฝึกซ้อมแล้วก็แข่งขันครับ
กังวลหรือเป็นห่วงอะไรไหมครับปีเกมปีนี้
ครั้งนี้นะครับก็ก็ผมไม่ทราบว่าทางทาง มีความกังวลไหม ทางทีมเราทีมงานเราแล้วก็นักกีฬาทุกคนไม่ไม่ไม่มีความกังวลในการแข่งขันครั้งนี้นะครับจะมีก็แต่ในเรื่องของ พอเราเดินทางไปแล้วเนี่ยเราไม่รู้ว่าสถานการณ์ที่นั่นเป็นอย่างไรบ้างสำหรับในการเล่นแต่ทุกคนพร้อมครับจะปรับตัวแล้วก็ จะสู้กับรายการนี้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเราฝึกซ้อมมาตอนนี้นะครับก็ประมาณสองเดือนสำหรับในการอันนี้เน้นนะครับเน้นเรื่องของการฝึกซ้อมเนี่ยประมาณสองเดือนซึ่งทำให้พวกเรามีความเชื่อมั่นแล้วก็จะไปอย่างเต็มที่ไม่มีความกังวลอะไรครับ
ไปครับพูดถึงซีเกมหน่อยครับ
ค่ะ ก็ซีเกมในปีนี้ที่กัมพูชานะคะ พวกเราก็มีความพร้อม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็ การฝึกซ้อมของเราก็ฝึกซ้อมหนักตั้งแต่เริ่มต้นปีมาอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ ในการบาดเจ็บของหนูก็ตอนนี้เกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ เหลือแค่สร้างความแข็งแรงหลังจากที่พักพักฟื้นมาค่ะ แล้วก็ในการแข่งขันที่ซีเกมกัมพูชาครั้งนี้ก็ก็ พยายามปรับตัวแล้วก็ยืดหยุ่นในสถานการณ์ที่จะต้องเจอในข้างหน้าอยู่แล้วล่ะค่ะ แล้วก็ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราก็พร้อมที่จะรับมันอยู่แล้วค่ะ
สำหรับหนูก็รู้สึกว่า มันอาการบาดเจ็บไม่มีค่ะ เพราะว่าร่างกายพร้อมที่จะไปแข่งขัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ
มีอะไรห่วงมีอะไรกังวลบ้างครับ
ไม่มีค่ะ
ฝากแฟนๆหน่อย
ก็ฝากแฟนๆวอลเลย์บอลเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ฝากติดตามพวกเราทางเพจ Facebook Beach Volleyball Women Thailand และทาง YouTube YouTube ช่องลุยไซ Channel นะคะ
ความพร้อมของ เอ กับส้มซีเกมนะคะเราก็ตอนนี้เราก็เริ่มฝึกซ้อมหนักขึ้นเรื่อยๆนะคะ มันเป็นระยะเวลาที่เราจะ ช่วงเก็บตัวพอดีค่ะ แล้วก็มันตอนนี้ด้วยด้วยวัยของเราด้วย ด้วย อายุของเราเพิ่มมากขึ้นใช่ไหมคะมันก็จะมันก็การซ้อมมันก็หนักหนัก มันก็หนักระดับหนึ่งสำหรับเราอะค่ะ ก็เราสองคนก็รู้สึกเต็มที่เต็มที่ค่ะ ปีนี้ค่ะ
มีห่วงไปกังวลอะไรบ้างครับกับการเดินทางมาเขมรครั้งนี้
ก็สำหรับเดินทางไปที่เขมรครั้งนี้ก็ไม่ได้เป็นกังวลอะไรค่ะ เพราะว่าเป็นบ้านใกล้เรือนเคียงกับประเทศเราก็เพราะว่าเขมรก็เคยไปแข่งระดับ World Tour ไปไปแล้วอะค่ะ ก็รู้สึกคุ้นชินกับบริเวณแล้วก็ภูมิประเทศค่ะ
อันนี้มีอาการบาดเจ็บอะไรไหมครับ
ตอนนี้ก็มีหัวเข่าค่ะ แต่ก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆค่ะสำหรับการฟื้นฟูการรักษาในเบื้องต้นค่ะ
ครับฝากอะไรถึงแฟนๆหน่อย
ก็ฝากติดตามพวกเรานักกีฬาวอลเลย์บอลชายหาดด้วยนะคะ เป็นกำลังใจติดตาม ได้ติดตามได้ทุกช่องทางเลยค่ะ
ก็มา เอ๊ะ เนี่ยฝากด้วย
ค่ะฝากเป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะ นักกีฬาวอลเลย์บอลชายหาดนะคะ ทางสมาคมวอลเลย์บอลนะคะ เพจของสมาคมนะคะ แล้วก็ ชมพวกเราได้ทาง TVA Channel นะคะ ฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ในนามของมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์นะคะสำหรับนักศึกษาชุดนี้นะคะ เป็นนักศึกษาที่มหาวิทยาลัยมีความภาคภูมิใจมากนะคะ เขาประสบความสำเร็จเป็นระยะระยะให้เราเห็นเป็นรูปธรรมนะคะ เป็นความภาคภูมิใจของทั้งอาจารย์ ทั้งเพื่อนๆนักศึกษา และก็เป็นของ ประชาชนชาวไทยก็ได้นะคะสำหรับความภาคภูมิใจแล้วก็ความสำเร็จของพวกเขาเนี่ยได้มาด้วยความยากลำบากนะคะ เขา ฝึกซ้อมอย่างเต็มที่มากๆนะคะ มีวินัยในการดำรงชีวิตตั้งแต่ตื่นออกกำลังกายแม้แต่กระทั่งรับประทานอาหารนะคะ ในเมื่อเขามีความตั้งใจขนาดนั้นผลที่ได้มาย่อมดีนะคะ ตอนนี้ เขาเป็นที่หวังของพวกเราว่าจะไปสู่โอลิมปิกให้ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ